เอ้า โทรศัพท์เครื่องนี้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ Coco Sumalee มาขึ้นไลฟ์สดนะ เอ่อ สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้มาอัปเดตงานของ Coco Sumalee นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาช่วยทีมงาน อ่า ประดับรถแห่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นรถแห่นางนพมาศซึ่งจะ อ่า มีการเดินขบวนกันวันนี้นะคะ วันนี้เวลาบ่ายสามนะคะ ก็นี่คือรถแห่ที่ Coco Sumalee ได้ อ่า มาช่วยในการประดับ ประดับตกแต่งขบวน อ่า รถแห่นะคะ แห่นางนพมาศ แล้วก็เป็นการประดับที่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่โกโก้ได้มาประดับแล้วก็เอ่อ งานใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ วันนี้ก็จะมีการแห่กันประมาณบ่ายสาม บ่ายสามนะ แต่อันนี้ก็ทำเสร็จตั้งแต่ เอ่อ ประมาณสี่โมง สาม สี่โมงเช้า สี่โมงเช้า เสร็จบริบูรณ์นะคะ ก็มาทำกันตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วง อ่า สายๆนะคะ สายๆ หนึ่งวันหนึ่งคืนค่ะ หนึ่งวันหนึ่งคืนกับการประดับตกแต่งก็ยี่สิบกว่าชั่วโมงค่ะ ยี่สิบกว่าชั่วโมง ก็ได้อลังการขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ก็โอเคแล้วนะ ก็จะเห็นนะคะ อ่ะ ไม่ได้นอนเลยนะคะ ไม่ได้นอนเลย โกโก้ไม่ได้นอน <laughs> สภาพแบบว่าทุกคน สวัสดีนะคะ <laughs> เอียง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 เดี๋ยวนะ สวัสดีทุกคนนะคะ อืม มืดตึ๊ดปื๋อเลยดำปึ๊ดปื๋อวันนี้ดำปึ๊ดปื๋อไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็มาขึ้นไลฟ์แล้วก็ เอ่อสภาพยังเหมือนเดิมอยู่เลย <laughs> ตั้งแต่เมื่อวานนะคะตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็เพิ่งประดับเสร็จแล้วก็ได้มานั่งไลฟ์มานั่งอ่าโชว์ผลงานนะคะ โชว์ผลงานที่ Coco Sumalee ได้ทำเดี๋ยวจะให้เห็นเห็นกันนะคะว่าอ่าเป็นงานแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวดูกล้องหลักกันเลยเดี๋ยว Coco Sumalee จะพาไปดูนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่มาทำตั้งแต่เมื่อวานนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นงาน งานเหมือนพาสเทลเลย งานไทยประยุกต์นะคะ เป็นงานไทย เป็นงาน อ่า ไทยประยุกต์นะคะ ก็นี่เลยที่นั่งทำกัน เดี๋ยวก็นะให้ทุกคนเห็นนะคะ ให้ทุกคนเห็นว่าสวยจริงๆ สวยจริงๆ นั่งทำหนึ่งวันหนึ่งคืนกับอีกประมาณครึ่งวันนะคะ อีกประมาณครึ่งวันก็ผลออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ จะให้ดูนะคะ ก็เป็นของขบวนแห่นะคะ เป็นรถนำขบวน รถคันนี้เป็นการประดับเป็นรถนำขบวนค่ะ เป็น อ่า นางนพมาศก็จะนั่งอยู่ตรง ตรงกีบบัวนี่ค่ะ ตรง ตรงกระทงในกระทงนะคะ ตรงกระทงก็จะมีลูกช้างประดับอยู่ แล้วก็ อ่า ก็จะมีดอกไม้สด ดอกไม้ ดอกไม้ทั้งดอกไม้สดและดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ในการประดิษฐ์ประดอยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าช้างนะคะ หน้าช้าง ทุกคนจะได้เห็นนะคะ ตัวนี้ก็คือกระทงยักษ์ที่จะทำกันนะคะ กระทงตัวนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ อ่า นางนพมาศขึ้นไปนั่งนะคะ นางนพมาศขึ้นไปนั่ง แล้วก็จะมีตัวฉัตรตัวเครื่องแขวนนะคะ ขึ้นไปนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ สวยงาม ตัวนี้ก็ได้มาช่วยกันนะคะ ประดับตกแต่ง นั่งทำกันแบบว่า <laughs> เดี๋ยวจะเอาผลงานให้ดูนะคะ ทุกคนว่า เอ่อ การทำยาก ยากลำบากขนาดไหน ตัวนี้คือกระทง กระทงยักษ์นะคะ ที่ ที่นั่ง ที่ทำกันแล้วก็นะได้มา มีโอกาสได้มาตกแต่งนะ เห็นไหมทุกคน หนึ่งวันหนึ่งคืนค่ะ หนึ่งวันหนึ่งคืน เป็นอะไรที่สวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็น เห็นไหมคะ ข้างในก็จะเป็นกำแพง อ่า เป็นประตูซุ้ม เป็นประตูซุ้มนะคะ เป็นประตูซุ้มประดับด้วยเครื่องแขวนนะคะ ประดับด้วยเครื่องแขวนที่เป็นรูปของกระทง แล้วเป็นรูปโคม โคมนะคะ เป็นรูปโคมนะคะ โคมลอย แล้วก็มี อ่า เครื่องประดับเครื่องแขวนอยู่ข้างๆนะคะ เห็นไหมคะ สองข้างเลยนะคะ รอบข้างของกระทงยักษ์ก็จะเป็น ข้างของกระทงยักษ์ก็จะมี อ่ากระทงเล็กๆนะคะ ประดับด้วย แล้วก็ อ่า รอบๆก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะ เป็นสวนดอกไม้ที่เห็นกันนะคะ เป็นสวนดอกไม้นะ อันนี้ก็ทำกันสิบกว่าคนนะคะ สิบกว่าคน ทุกสิ่งทุกอย่างทำเองหมดเลยนะคะ ด้นสดทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน ก็ยังไงก็วันนี้นะคะ วันนี้ก็บ่ายสามก็จะมีการแห่ มีการเดินขบวนนะคะ ทุกคนจะได้เห็นนะ ตอนนี้รอบโต๊ะ เออ รอบรถเลย รอบรถเลย รถนะคะ ดอกไม้สดนะคะ บวกกับเครื่องไทยนะคะ มีหน้าช้าง มีเครื่องแขวน มีอะไรต่างๆนะคะ ทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ วันนี้ก็นะคะ อยากให้ทุกคนดูนะ ทุกคน สวยจริงๆ สวยจริงๆ นะคะ เป็นความตั้งใจนะคะ หนึ่งวันหนึ่งคืนกับอีกครึ่งวันนะคะ สำหรับการทำรถแห่นางนพมาศใน อ่า ในครั้งนี้นะคะ เป็นโอกาสที่ดีค่ะ เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มานะ อยากให้ทุกคนเห็นนะคะ อยากให้ทุกคนเห็น สวยจริงๆหนึ่งปีนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ Coco Sumalee ได้มา มีโอกาสได้มาประดับตกแต่ง ตกแต่งรถแห่กันในครั้งนี้นะคะ อ่า เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ชอบค่ะ ชอบ ชอบงานแบบนี้นะคะ แต่ก็ อ่า เห็นแล้วก็ น่าภูมิใจค่ะ น่าภูมิใจ สวย สวยมากๆ สวยมากๆ ทุกคนว่ายังไง ทุกคนว่าสวยไหม ทุกคนว่าสวยไหม เห็นแล้วสวยไหมคะ สวยไหม อ่า เห็นไหมคะ ก็ประเพณี ปีหนึ่งนะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะนะวันเพ็ญเดือนสิบสอง ก็จะมีการลอยกระทง แล้วก็จะมีการจัด อ่า นี่นะคะ การประกวดนางนพมาศก็มี แล้วก็มีการอ่าลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟนะคะ ก็ จะมีโคมลอยนะคะ กิจกรรมต่างๆนะคะ ในวันลอยกระทง ถือว่า เป็นกิจกรรมดีๆ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ วันนี้ Coco Sumalee ก็ ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ Coco Sumalee ขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่านี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งเป็นงานฝีมือของ Coco Sumalee ที่ที่ได้ทำนะคะ ที่ได้ทำก็ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ ฝากผลงานไว้กับทุกคนด้วยนะคะ มีโอกาสก็ได้มาทำแล้วก็จะได้มาโชว์ผลงานให้ทุกคนได้ อ่าเห็นกันนะคะ ตรงนี้ก็คืองานนี้ก็คือที่สุโขทัยนะคะ จัดที่เมืองเก่าสุโขทัยนะคะ มีการจัด กิจกรรมลอยกระทงในทุกปีนะคะ ยิ่งใหญ่มากทุกคน ยิ่งใหญ่มากนะคะ วันนี้ Coco Sumalee ก็ ขอ
เมื่อกี้นี่นกร้องยังดังลั่นไปหมดเลย
ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ